ที่รัก บึมบึมแบบเนี้ย ที่รักชอบไหมคะ
โอ้โห ชอบสิจ๊ะ ชอบที่สุดเลย
อันนี้เป็นชุดชั้นในที่คุณเลือกไว้ค่ะ
ฉันไปลองได้ไหม
ค่ะ
ไปลองกันเถอะค่ะที่รัก ที่รัก ใส่ให้เขาหน่อยสิ
จะใส่ทำไม เดี๋ยวก็ต้องถอดอยู่ดีนี่
พี่โอ๊ต พี่มาที่นี่ได้ไงอะ
ไอเนี่ยเหรอ ที่แพมจะเอาสมบัติพี่ไปอยู่กับมัน
บ้า พี่พูดบ้าอะไรของพี่เนี่ย เขาเป็นเพื่อนฉันเอง เขาเป็นตุ๊ด ตุ๊ดแน่
เออใช่ ใช่จ้ะ
ตุ๊ดมันทำแบบนี้กับผู้หญิงด้วยเหรอ ถ้าแพมหุบปากและยอมรับผิด มันยังดูเหมือนแพมแคร์ความรู้สึกของพี่บ้างนะ ที่ผ่านมาความรักที่พี่มีให้ มันไม่ทำให้แพมละอายใจในสิ่งที่ตัวเองทำบ้างเหรอ
พี่โอ๊ต มันก็เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบอะพี่โอ๊ต
เรื่องระหว่างเรา ไปคุยกันที่ศาลนะ
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต พี่ แกใช่ไหมที่เป็นคนบอกผัวฉันอะ แกใช่ไหม
แพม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  ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
โอ๊ย